จากที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ได้ขยายการสนับสนุนทุนวิจัยเพิ่มมากขึ้น โดยความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ภาคีในท้องถิ่น ร่วมมือช่วยกันดำเนินการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ตามความต้องการของชุมชนในพื้นที่ท้องถิ่นนั้นๆ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาล ที่ทำการเทศบาลตำบล nakhonchum อำเภอเมืองกำแพงเพชร นายวสันต์มุนินทร์ นายกเทศมนตรีตำบล nakhonchum พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ บุคลากร พนักงาน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ คณะสถาบันวิจัยและพัฒนานำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุนีบุญพิทักษ์ รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จัดกิจกรรมพัฒนาโจทย์วิจัยเชิงพื้นที่ตำบล nakhonchum ระดมความคิดเห็นโดยมีตัวแทนจากเทศบาลตำบล nakhonchum องค์การบริหารส่วนตำบล ผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัคร ตลอดจนประชาชนผู้สนใจ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า แปดสิบห้า คน จากการระดมความคิดเห็นพร้อมทำการศึกษา เมือง nakhonchum ซึ่งพบว่าจุดอ่อนที่สร้างปัญหาในพื้นที่ปัจจุบันมีจำนวนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก ประเด็น ส่วนของประเด็นหลักที่เห็นสำคัญเป็นการดำเนินการแก้ไขปัญหา การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนในเขตเทศบาลตำบล nakhonchum สำหรับโครงการที่นำเสนอตามกิจกรรมนำเสนอผลงานวิจัยจากทั้ง สิบหก โครงการ ซึ่งได้รับทุนอนุมัติเพียงแค่ แปด โครงการ โดยครอบคลุม สาม ประเด็นหลักเท่านั้นได้แก่ ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านคุณภาพชีวิต และด้านการท่องเที่ยว โดยเน้นความพึงพอใจของนักท่องเที่ยว ที่มีต่อการจัดงานประเพณีวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ทั้งนี้ได้ผ่านการนำเสนอณ Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ หนึ่งถึงห้า เมษายนที่ผ่านมา ในงานวิจัยท้องถิ่นเพื่อแผ่นดินไทย เป็นเครื่องหมายการันตี ในการนำเสนอผลงานที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เพื่อความสนใจ จะนำไปเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินการพัฒนาท้องถิ่น ให้เจริญก้าวหน้าในอนาคตต่อไปค่ะ